กราบองค์แม่ เจ้า จามเทวี ที่อนุสาวรีย์พระแม่จามเทวี อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยงามมากจริงๆเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ อนุสาวรีย์องค์
แน่นอนเหรอ
ไปนั่ง ยืนกลางนี่เลย กลางนี่เลยกัน